ขอบคุณมากค่ะคุณมุกเดี๋ยวให้ไปพักก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมาพร้อมกับหนึ่งหนุ่มหล่อด้วยนะคะเดี๋ยวมาคุยกับอีกหนึ่งหนุ่ม <laughs> ไปด้วยกันอีกรอบเป็นหนุ่มขี้อายนะคะคุณเข้มวันนี้แล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ปรบมือต้อนรับคุณเข้มนะคะวันนี้ให้เกียรติมาร่วมงานนะคะกับโฉมใหม่
สวัสดีครับ อันนี้ ครับน่าจะเป็นครั้งแรกในการเข้ามาชมแฟชั่นโชว์เลยครับเพราะปกติเดินเอง
จริงเหรอโอ้โห
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับเซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยก็น่าจะ เข้ามาเดินดูของ เพราะว่าจะมีของใหม่ๆคอลเลกชันใหม่ๆเข้ามาเยอะมากๆครับ
ค่ะ ปกติแล้วถามหนุ่มๆอย่างคุณเข้มดีกว่าว่าชอบช็อปอะไรบ้างตอนนี้
ส่วนใหญ่จะเป็นเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้ารองเท้าอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นบางทีผมสะสมพวกแบบรองเท้าต่างๆด้วย
ค่ะ แบบรุ่นหายาก limited ทั้งหลาย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
มีสไตล์การแต่งตัวยังไงบ้างคะช่วงนี้
จริงๆได้หมดเลยได้หมดเลยเข้มเข้มจะแต่งได้ทุกลุคทุกรูปแบบครับผมเลย
ที่ชอบ ค่ะ
ดูว่าเราจะไปงานรูปแบบไหนก็จะแต่งแนวแนวนั้นครับ
อย่างวันนี้แนวไหน แนวหล่อ
แนวนี้เลย
<laughs> แนวเท่
ครับผมเท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อยฮะ
ค่ะสุดท้ายให้ฝากอะไรถึงแฟนๆที่ดูอยู่ชวนมาช้อปปิ้งที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ใครที่อยู่ใกล้นะครับผมเซ็นทรัลลาดพร้าวก็แวะเข้ามาดูเสื้อผ้าหรือว่าแฟชั่นต่างๆได้นะครับเพราะตอนนี้เขาปรับโฉมใหม่แบบดีมากๆเลยครับ
เรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้กับคุณเข้มด้วยนะคะขอบคุณค่ะยังไม่หมดนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ยังไม่หมด